สวัสดีครับสวัสดี FC การ Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะฮะเรามาหาสกู๊ปเด่นๆสกู๊ปพิเศษกันหน่อยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ย ผมจะคัดมาเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับประมาณสัก 13 นักเตะของพรีเมียร์ลีกครับที่เราจะได้เห็นโคตรฟอร์มของพวกเขาเหล่านั้น สำหรับในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า 13 คนที่ผมกำลังจะกล่าวถึงเนี่ยน่าจะมีซีซั่นที่ดี ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมแล้วจะทำให้พวกเราคอลูกหนังพรีเมียร์ลีกเนี่ย น่าตื่นตาตื่นใจชวนให้หลงใหลพวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นใครกันบ้างนะครับที่เราต้องจับตามองจับตาฝีเท้าและความสามารถของพวกเขาตลอดทั้งซีซั่นนี้นะครับในอีก35เกมข้างหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ จะเป็นตัวคำตอบเลยนะครับแล้วก็ร่วม แสดงความคิดเห็นด้วยว่าคุณเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับในมุมมองของ Eka Channel นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับในซีซั่นนี้นะครับ คนแรกนะฮะที่ผมนึกถึงเลยนะฮะอดัมวอร์ตันของคริสตัลพาเลซนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้เป็นผลผลิตจาก Blackburn Rovers นะครับ ยักษ์หลับ และหลับยาวนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับทางคริสตัลพาเลซและเขาใช้เวลาเพียงแค่ 6 เดือน ในการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในฟุตบอลยูโร 2024 6 เดือนก่อนหน้าที่จะติดทีมชาติถ้าใครบอกว่าอดัมวอร์ตันติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แน่ๆและไปเล่นในรายการระดับทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แบบนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนคงจะหัวเราะจนฟันร่วง แต่ฟอร์มการเล่นของอดัมวอร์ตันนั้นทำให้เกรซเซาเกต ต้องเลือกเขาติดทีมชาติไปด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอดัมวอร์ตันเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงมากด้วยความสามารถนะครับการเปลี่ยนขั้วอำนาจของกุนซือนะฮะจากรอยฮอดจ์สันเป็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์ ทำให้ชีวิตของอดัมวอร์ตันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับอดัมวอร์ตันในมือของกลาสเนอร์นั้นเป็นกองกลางตัวรับสมัยใหม่จริงๆนะฮะเป็นกองกลางที่สามารถรับได้รุกก็ดีผ่านบอลแม่นยำมีการพาบอลไปข้างหน้ามีการจ่ายบอลทะลุไปถึงแนวรับของคู่แข่งได้ทันที และยังสามารถแกะ pressing ได้เอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่อดัมวอร์ตัน โดนจดจ้องแน่ๆเพราะว่าเขาเองเป็นดีกรีทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับ ไม่ง่ายแน่นอนนะฮะสำหรับการ สู้กับกองกลางตัวอื่นๆของสโมสรคู่แข่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูต่อนะครับก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายของวอลตันที่จะต้องมาปะทะตลอดทั้งเกมครับว่าเขาจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใดแต่เด็กหนุ่มคนนี้น่าสนใจมากๆแล้วดูแล้วอาจจะไม่ได้อยู่กับคริสตัลพาเลซแบบยาวๆมีโอกาสได้ย้ายทีมแน่นะครับ ส่วนคนที่2ครับในมุมของผมนะฮะ เขาคนนั้นคืออามัดดิยาโลครับอามัดดิยาโลฮะปีกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมถือว่านี่คือซีซั่นที่ต้องจับตาฝีเท้าและความสามารถของเขาน่าจะสร้าง Impact ให้กับแมนยูได้เยอะจริงๆนะครับตลอดทั้งซีซั่นเลยย้อนกลับไปนะฮะอามัดดิยาโลในช่วงที่มาอยู่กับทางแมนยูใหม่ๆย้ายมาจากอตาลันตาค่าตัว37ล้านปอนด์ ตอนนั้นแฟนผีก็ไม่ได้เชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชื่อในความสามารถของเขา จนกระทั่งอามัดดิยาโลเนี่ย ได้ไป ชุบตัวนะครับไปเล่นอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยจนกระทั่งกลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของแมนยูนะครับกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์ ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย นะครับแล้วนี่คือซีซั่นที่แบบ แฟนผีหวังในตัวอามัดดิยาโลเอาไว้สูงมาก นะครับคือเขาเองเนี่ยเล่นปีกขวาถูกต้องไหมครับแล้วปีกขวาที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกนี่เคยคาดหวังกับเจดอนซานโชสุดท้ายมันไม่ work คาดหวังกับอันโตนี่ ก็ไม่ work นะครับ พอมาเป็นยุคของอามัดดิยาโลเริ่มเห็นแล้ว การเลี้ยงจี้การตะลุยการแหวกแนวรับคู่แข่งรวมถึงการกล้าลุยกล้าเล่น การมีส่วนร่วมกับเกมเรียกได้ว่าอามัดดิยาโลนั้นกลายเป็น ความหวังของแฟนผีในตำแหน่งปีกขวานะครับ แล้ว ถ้ากุนซือใช้เขาเป็นจริงๆบอกเลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้สามารถยกระดับการเล่นให้กับแมนยูได้เลยนะฮะทีนี้ไปดูคนที่3โรดิโกโกเมสครับปีกดาวรุ่งของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับ ปีกดาวรุ่งชาวโปรตุเกสคนนี้นะครับย้ายมาจากบราก้านะครับ 12.7 ล้านปอนด์ปีกทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 นะครับ ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการลูกหนังฝอยทองนะฮะ เข้ามาด้วยอายุน้อยๆนะครับแต่สำหรับแกรี่โอนิลกุนซือของวูฟบอกว่าโอ้โหเด็กคนนี้ ไม่เอามาร่วมทีมไม่ได้นะครับเพราะว่ามากด้วยความสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ เป็นนักเตะที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับเป็นนักเตะที่เล่นด้วยความชาญฉลาดอย่างแท้จริงเป็นปีกที่แบบวูฟต้องการนักเตะเร็วคล่องปราดเปรียวเทคนิคดีแบบนี้นะฮะซึ่งนี่เป็นซีซั่นที่โรดริโก โกเมสอาจจะเป็นเสาหลักของ วูฟตันเวลเลอร์สนะครับ เข้ามาเป็นหัวใจในเกมรุกแทนที่เปโดเนโตที่ย้ายไปอยู่กับทางเชลซีนะฮะ ทีนี้ไปดูคนที่ 4 กันครับ คนที่ 4 คือโมฮัมเหม็ดคูดุสครับตัวรุกคนเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮม ตอนที่เวสต์แฮมนะฮะยุคเดวิดมอยส์ไปทุ่มทุนสร้างคว้าตัวคูดุสมา 38 ล้านปอนด์ กระชากมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลขุนค้อนเองก็แบบเฮ้ย ครึ่งๆกลางๆเอาไงวะเด็กคนนี้มันดีจริงเหรอมันเหมาะสมกับราคาค่าตัว 38 ล้านปอนด์เหรอปรากฏว่าเพียงแค่ซีซั่นเดียวครับชัดเจนเลยว่าคูดุสเล่นได้ เป็นตัวหลักของทีมได้ และมีส่วนร่วมกันได้ประตูของทางเวสต์แฮมเนี่ย แบบ 2 หลักทุกรายการก็ถือว่าไม่ธรรมดา จนทำให้แฟนผีหลายๆคนบอกว่าโอ้โห รู้งี้ดึงตัวคูดุสดีกว่าครับ38เอง ไปบ้าจี้ ดึงตัวอันโตนี่มาทำไมราคาก็แพงทำอะไรไม่ได้เลยเอาแต่หมุนไปหมุนมาอย่างเดียวนะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่คูดุสถูกคาดหวังสูงกว่านะครับซีซั่นแรกโอเคปรับตัวได้ดีแต่ซีซั่นนี้เขาคือพี่ใหญ่ในเกมรุกนะครับเป็นตัวที่แฟนขุนค้อนคาดหวังสูงมาก อยู่ในระดับเดียวกับทางเจอราร์ดโบเว่นเลยนะฮะว่าจะสามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูทั้งทางตรงทางอ้อม ได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับจับตาผลงานของคูดุสให้ดีๆผมเชื่อว่า เขาจะมีอะไรดีๆมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอนด้วยฝีเท้าความสามารถเทคนิคดีทักษะโอ้โหร้ายกาจสุดๆแบบนั้นบอกเลยว่า เป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆนะครับและอันตรายสุดๆด้วยในเวลาที่ ลงเล่นในเกมแต่ละเกมนะฮะ คนที่ 5 ครับยูเรนทิมเบอร์นะครับกองหลังของทางอาร์เซนอลยูเรนทิมเบอร์เปรียบเสมือนเป็นนักเตะหน้าใหม่เป็นนักเตะคนใหม่ของทางอาร์เซนอลในซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วหลังจากที่ย้ายมาเนี่ยเปิดตัวแรกๆเนี่ยสวยครับแล้วก็เจ็บยาวเลย นะฮะเจ็บแบบโอ้โห น่าเห็นใจเขาเลยนะครับแต่ตอนนี้กลับมาแล้วสภาพร่างกายดีลงเล่นให้กับทางอาร์เซนอลในช่วงต้นซีซั่นแล้วก็ติดทีมชาติด้วยนะครับ นี่คือซีซั่นที่แฟนปืนกูรู commentator ทุกคนมองไปที่จูเลียนทิมเบอร์จะเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้อาร์เซนอลกระชากแชมป์พรีเมียร์ลีกมาจากทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเข้ามาเติมเต็มความต้องการของมิเคลอาร์เตต้าจะเข้ามาเติมพลังของทางอาร์เซนอลในการแข่งขัน ในเวทีพรีเมียร์ลีกครั้งนี้นะครับรวมถึงถ้วยอื่นด้วยจูเลียนทิมเบอร์ถือว่าเป็น กองหลังที่เล่นได้หลากหลายเล่นได้แทบจะทุกตำแหน่งของทางแนวรับเลยนะครับรวมถึงเป็นกองหลังที่แบบเฮ้ยสมัยใหม่อ่ะนะครับเลี้ยงบอลดี ฟูลแบ็กที่หุบเข้าในได้ เป็นเซนเตอร์ที่สามารถดันขึ้นสูงได้ เป็นกองหลังที่สามารถตักบอลข้ามแนวรับได้ เป็นกองหลังที่เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลเยี่ยมนะครับเรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่แฟนบอลอาร์เซนอลเองก็คาดหวังเอาไว้สูงเหมือนกันนะครับติดตามผลงานของยูเลียนทิมเบอร์ในซีซั่นนี้นะฮะ ทีนี้ไปดูคนที่ 6 ครับ คือริโก้ ลูอิส ริโก้ ลูอิสนะครับกองกลางดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองมากๆสำหรับในซีซั่นนี้เลยซีซั่นก่อนนะครับเข้าเข้าออกออกตัวจริงสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่อยู่ในสายตาของป๋าเป๊ปนะครับสำหรับริโก้ ลูอิสจนมีสื่อบางสำนักบอกว่าโอ้โหถ้าเด็กคนนี้ดาวรุ่งแบบนี้เล่นได้ถึงขนาดนั้น ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นดีกว่าไหมในการลงเล่นเป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอ แต่ซีซั่นนี้นะครับเป๊ปวางเอาไว้แล้วครับว่านี่คือตัวแทน แล้วก็ทายาทของโรดรีในช่วงเวลาที่โรดรีไม่อยู่ในสนามเนี่ยริโก้ ลูอิสถูกดันขึ้นมาเล่นตำแหน่งกองกลางและยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่งมีชื่อติดทีมชาติแล้วด้วยนะครับ3 นัดในลีกที่เล่นให้กับเรือใบสีฟ้า คะแนนความสามารถ 8 เต็ม 10 นะครับ กับเชลซีอิปสวิชแล้วก็เวสต์แฮม8 เต็ม 10 ไม่ธรรมดานะฮะ ตอนนี้เริ่มที่จะเป็นเสาหลักให้กับทีมได้นะครับ แล้วก็ไว้ใจได้ซะด้วยสำหรับริโก้ ลูอิสไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเด็กคนนี้เป็นฟิลโฟเดนโมเดลชัดๆเลย ดาวรุ่งสื่ออยากให้ย้ายจากนั้นได้โอกาสค่อยๆขยับจากสำรองมาเป็นตัวจริง แล้วป๋าเป๊ปชอบซะงั้นนะครับ อ่ะ ไปดูคนต่อมาคนที่ 7 ครับนิโคลัส ฟูลครุก สำหรับผมนะบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวเวสต์แฮมเนี่ย จะส่งฟูลครุก เป็นเสาหลักเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับแรกๆอาจจะต้องรอก่อนเพราะว่าในช่วง 3 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนิโคลัส ฟูลครุกเป็นสำรองของอันโตนิโอ แล้วก็ไม่เคยมีเกมไหนนะครับที่ลงเล่น ได้นานกว่า 30 นาที แต่หลังจากที่เห็นฟอร์มอันโตนิโอแล้วแฟนขุนค้อนบอกว่าอยากจะให้ ขุนค้อนเนี่ยอยากจะให้ทีมรักเนี่ยส่งฟูครุกเป็นตัวจริงหน่อยกับทีมชาติเยอรมันล่าสุดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใช้เวลาเพียงแค่ 27 นาทียิงประตูใส่ฮังการีเลยครับ อดทนใจเย็นๆคูเลโลเปเตกี อยากให้ฟูครุกปรับตัวก่อนแล้วผมเชื่อว่าฟูครุกเนี่ยแหละจะเป็นตัวจริงกองหน้าตัวเป้าของเวสต์แฮมในอีกไม่ช้า คนที่ 8 ครับ คือไบรอัน เอ็มบูโม ไบรอัน เอ็มบูโมครับซีซั่นนี้เขาจะเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆในเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จากตอนแรกเนี่ยก็เข้าๆออกๆนะฮะเป็นสำรองของไอแวนโทนี่ จนกระทั่งมาซีซั่นที่แล้วไอตอนที่ไอแวนโทนี่โดนแบนนะครับ โดนแบนจากการเล่นนั่นแหละฮะ เล่นพนันเนี่ยที่อังกฤษ ไบรอัน เอ็มบูโม เขากลายเป็นตัวแทนที่แบบเฮ้ยดูดีจังวะไอตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเชื่อน้ำยาเขาหรอก หลายๆคนบอกว่าไม่น่าจะแบกทีมได้เหมือนไอแวนโทนี่กับทำผลงานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วในซีซั่นนี้นะครับ3นัดซัดไป3ประตูเป็นรองดาวซันโวของลีกด้วยนะฮะ มีจังหวะยิงทั้งหมด6ครั้งแล้วเปลี่ยนจังหวะนั้นเป็นประตูได้3ลูก ยิงเข้ากรอบ4เป็นประตูได้3โอ้โหไม่ธรรมดานะครับไบรอัน เอ็มบัวโมนี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองน่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเราได้เยอะมากคนที่9ครับ แอนโทนี กอร์ดอน ปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิล นี่จะเป็นซีซั่นที่แอนโทนี กอร์ดอนกลายเป็นพี่ใหญ่ของนิวคาสเซิลนะครับ อย่างที่เรารู้กันฮะว่าแอนโทนี กอร์ดอนนั้น มีพร้อมมีทุกคุณสมบัติในการเป็นนักฟุตบอลที่ดี ฝีเท้าความสามารถ passion หัวใจ นะครับคือครบเลยสำหรับเด็กคนนี้แล้วเกมล่าสุดที่อังกฤษเจอไอร์แลนด์โอ้โหโคตร peak ครับผมบอกเลยแอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยเก่งมาก สดมากห้าวมากครับน่าเสียดายตรงที่ว่า อังกฤษยูโร 2024 เขาได้รับโอกาสน้อยเกินไปจากทางเกเรต เซาเกต แต่ดูปีนี้ครับดูซีซั่นนี้แอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยบอกเลยว่านอนมาแน่ๆไปดูคนที่10ครับคือยานคูบามินเตครับ ยานคูบามินเตไบรตัน ไปกระชากมาฮะ ยอมจ่าย33ล้านปอนด์ไปดึงตัวมินเตเข้ามาร่วมทีม มินเตเป็นใครมาจากไหน ถ้าใครได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเขาตั้งแต่ตอนอยู่นิวคาสเซิลอยู่เฟเยนูร์ดในฐานะยืมตัวโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดี ซัมเมอร์ที่ผ่านมามีหลายทีมอยากจะได้ตัวเขาสุดท้ายเป็นไบรตันแล้วในช่วง3เกมแรกมินเตออกสตาร์ท โอ้โหบอกเลยว่าโคตร peak ครับเป็นตัวรุกที่หาตัวจับยากมากๆคล่องมากเร็วมากปราดเปรียวมากเทคนิคดีมากเล่นบอลฉลาดมากนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นักเตะที่ผมบอกเลยว่าจะสร้าง Impact ยกระดับการเล่นในเกมรุกของไบรตันได้อย่างแน่นอนแล้วจะเป็นตัวอันตรายของกองหลังคู่ต่อสู้ทุกทีมครับ คนที่11ครับคริสตอฟเอ็นคุนคูคริสตอฟเอ็นคุนคูครับแน่นอนฟอร์มการเล่นในช่วงอยู่กับเยอรมันเนี่ยกับทางไลป์ซิกนี่บอกเลยว่า top form มาก35ประตู20แอสซิสต์ จาก52เกมทุกรายการจนกระทั่งเขาต้องย้ายมาอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าไลป์ซิกนะครับแล้วเป็นเชลซี ที่ได้ตัวไป ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่คริสตอฟเอ็นคุนคูจะถูกจับตามองเป็นอย่างมากครับซีซั่นก่อนเป็นซีซั่นเขามาแล้วมันเจ็บ แต่ซีซั่นนี้ เขาจะต้อง ยกตัวเองให้กลายเป็นเสาหลักของเชลซีให้ได้เหมือนโคลพาเมอร์ แล้วจะเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญของเชลซีเลยในฐานะกองหน้าตัวที่ 2 กองหน้าตัวต่ำ นั่นเป็นตำแหน่งที่เอื้อคุณภาพให้เขามากที่สุด ด้วยความที่เทคนิคดีทักษะสูง ฝีเท้าร้ายกาจนะครับแล้วยิงประตูได้ในทุกจังหวะ ในทุกพื้นที่ แอสซิสต์ก็ได้สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้หมดเลยดังนั้นคริสตอฟเอ็นคุนคูจะเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญของเชลซีในฤดูกาลนี้แล้วเราจะเห็นอะไรแบบ ในความว้าวจากนักเตะคนนี้อีกเยอะมากครับ คนที่ 12 ครับ คือไรอันกราเฟนแบก ไรอันกราเฟนแบกครับปีนี้เติบโตมากนะครับ ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าในช่วงต้นซีซั่นกราเฟนแบกจะเป็น เสาหลักในเกมแดนกลางให้กับทีมในฐานะมิดฟิลด์หมายเลข 6 ครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาไม่ได้เล่นตำแหน่งตรงนี้แต่อาร์เนอร์สล็อตเห็นแล้วว่าไรอันกราเฟนแบกเล่นได้ในตอนแรกเนี่ยที่มีข่าว กับมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับ ถ้า ซูบิเมนดี้ย้ายเข้ามาบางทีกราเฟนแบกอาจจะไม่ได้แจ้งเกิดแต่พอไม่ได้ย้ายมากราเฟนแบกถูกส่งลงเล่นได้รับโอกาสเต็มๆสุดท้ายเขาก็ สร้างความประทับใจให้กับกุนซืออาร์เนอร์ได้ เป็นกองกลางตัวรับสมัยใหม่ที่กุนซืออาร์เนอร์ต้องการเล่นเกมรับได้เปลี่ยนจากรับไปสู่รุกได้อย่างรวดเร็วมีความคล่องแคล่วว่องไว เท้าเร็วจ่ายบอลดีจ่ายบอลไปข้างหน้าได้พาบอลไปข้างหน้าได้อีก คือเรียกได้ว่าทุกอย่าง กราเฟนแบกเข้าตาเป็นอย่างมาก เล่นกับทางด้านของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่ยืนคู่กันได้อย่างลงตัวรู้ใจคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งซ้อนคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งต่ำอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่น่าสนใจมากๆสุดท้ายครับ คนที่ 13 นะครับ อามาดูโอนาน่า อามาดูโอนาน่าครับกองกลางตัวใหม่ของแอสตันวิลล่านะครับที่ย้ายมาจากทาง เอเวอร์ตันค่าตัวร่วมๆ50 ล้านปอนด์ นี่คือนักเตะที่ผมเคยพูดเอาไว้ตลอดว่า เป็นนักเตะที่ เก่งมากเป็นนักเตะที่พร้อมในการที่จะเป็น นักเตะระดับ top class ถ้าหากว่าปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านดูดีช่วยเหลือเขา ไอตอนที่อยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ยมันดีครับแต่ผมยังมองว่ามันต้องดีกว่านี้ถ้าหากว่าเขามีตัวช่วยตัวสนับสนุน แล้วรู้จักใช้งานเขาจริงๆสุดท้ายชัดเจนครับคุณนายเอเมรี่กุนซือของวิลล่ารู้เลยว่าอามาดูโอนาน่าจะต้องอยู่ตรงไหน นะครับต้องทำอย่างไรบทบาทไหนที่เขาต้องเล่น แล้วเขาเปิดหัวมาเปิดตัวสวยงามครับสำหรับโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียม เริ่มหม่งทำประตูแล้วนะครับเริ่มยิงประตูแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเสาหลักของแอสตันวิลล่าไปเรียบร้อยนะครับยืนคู่กับทางด้านของยูริเตเลมองส์นี่เป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่ผมมองว่า จะสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับคอหนังของเราทุกคนครับนี่เป็น 13 ผู้เล่น ที่ผมเลือกมา อยากจะเติมใครเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ อย่าลืมช่วยกัน Support ช่องทาง Eka Channel ในทุกๆทางนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ